วันนี้เรามาอยู่กันที่เขื่อนแม่สรวยจ้ามาดูกัน
จะนั่งแพไป
ชิวอ่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลย
สันเขื่อนที่แม่สรวยครับนี่พระอาทิตย์กำลังตกเลย
โอ้โรแมนติกเลยอ่ะ
ดันไม่ใจเกินไปเลย
ว้าว
สวัสดีครับ ปัดฝุ่นทางท่องเที่ยว วันนี้ก็แวะมาชิวๆที่หลังเขื่อนแม่สรวยครับ ที่เคยบอกจะมา ดูแพเปียกเขาล่องนั้นเนี่ย ดู
ว้าว
<laughs>
เขาเต้น
เฮ้ย
แล้ว
พอล่องไปประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ ก็คือจะนั่งแพไป
โคตรชิวอ่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลย
ไม่บุกมาแมงมุม
แล้วน้ำที่นี่ก็บอกเลยว่ามันใสมากๆเลยค่ะเนี่ย ใสเลยเห็นไหม
ใสจนหน้าใสเลย
ใช่ น้ำใสมากเลย เป็นน้ำจากหลังเขื่อนแม่สรวยนะคะ
เฮ้ยน้ำลึกตรงนี้น้ำลึก
ฝั่งนู้นน่าจะลึกอยู่นะคะ ดูสิวิวสวยมากๆเลย ลองมาเที่ยวดูนะ หน้าร้อนเราก็จะมาเที่ยวกันแบบนี้ แล้วก็มีอาหารขายด้วยนะคะที่นี่
ปลาเผาตัวโตมากที่นี่
<laughs>
รออยู่ครับ
เดี๋ยวรออาหารอยู่ อาหารยังไม่มา
แต่ของวินเทจมาแล้วนะ
เชียงรายนอกจากจะมีอะไรนะ พัทยาเชียงรายเนาะแล้วนี่ก็จะเป็นหลังเขื่อนแม่สรวยนะ ชิลมากๆเลย เย็น ยิ่งเย็นยิ่งสวยค่ะ
ดู เห็นรถสวยๆไหม
นี่รถมอเตอร์ไซค์โบราณนะคะ <laughs> บรรยากาศดีๆที่แม่สรวยนะ วันนี้
ใช่ เดี๋ยวว่ายน้ำไปก่อน
ยิ้มหน่อย
เรือวินเทจหัว
โดนแล้ว คนแล้ว
<laughs>
โอ้เป๋าตังเรา อาหารมาแล้วนะครับปลา
อืม
ที่ก็ลาบปลา
นี่ก็ปลา
แล้วก็มีข้าวผัดนะวินเทจกินเป็นขี้ซากซะแล้ว <laughs> บรรยากาศชิลๆนะคะ อาหารเป็นไงบ้าง
พอกินได้ครับ
<laughs> อร่อยสินะ
ก็พอกินได้ครับ
กรอบไหม
กรอบอยู่
<laughs> หือ <laughs> แพมาอีกแล้ว โคตรชิลอ่ะ แล้วแบบลมเย็นตลอดเลยเนาะดูสิ รู้จักลมพัดนะคะ แต่วันนี้เสียดายหมอกควันเยอะอะภาพมันก็ดูมัวๆหน่อย
นี่เหรอ
นี่ไปเรือแล้ว อันนี้ของวินเทจก็เล่นน้ำไม่เลิกเลยนะคะ
แพมาแล้ว
ครับ แต่น้ำใสมากอะขอบอกเลยว่าที่นี่น้ำใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็อากาศดีๆ ก็ที่นี่นะคะหลังเขื่อนแม่สรวยจ้า แล้วก็ชื่อร้านอะไรนะปลาน้ำเขื่อนนะคะ เขาจะออกเนี่ย ตอนเย็นเขาจะออกแพกัน แพออก ถ่อไป3 ชั่วโมงอ่ะ
โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งอะ
เขาจะลอยไปประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะไปลองลอยมั่งเนาะ
เดี๋ยววันหลังเราจะไปถอแพมั้งครับ
วันนี้มันเย็นแล้ว
นี่แทน มีดนตรีด้วย
น่าสนุกจังเลยอ่ะ <laughs> ค่าแพก็แล้วแต่ที่เขาจะคิดค่าบริการกันเนาะแต่ละที่ ชิลมากๆเลย ตรงนี้วิวสวยมากๆเลยนะ เป็นสันเขื่อนแม่สรวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ยามเย็นวันนี้ค่ะ
ครับเรามาเดินดูที่สันเขื่อนที่แม่สวยกัน พระอาทิตย์ตกดินไม่รู้ตกหรือยัง นี่คือ สันเขื่อนที่แม่สวยครับนี่พระอาทิตย์กำลังตกเลย
โอ้โรแมนติกเลยอ่ะ
ดันไม่เจอใครเลย
ว้าว มันว้าวมากๆเลย นี่ไม่ใช่ฮาลองเบย์นะคะ เหมือนอยู่ที่เวียดนามเลยอ่ะ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยตอนเย็นน่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ
นี่ฝั่งของสันเขื่อน นี่แหละน้ำปล่อยที่เราล่องกันน่ะ ปล่อยให้เราล่องกัน ชิลเลยนั่งมอเตอร์ติดกลางอย่างเดียว
ก็ขอปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
นี่จุ๊จู นี่บรรยากาศยามเย็นนะคะ